ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก Texture Pack นะครับ เป็น Faithful นะครับ ก็ผู้เล่น Minecraft 80%รู้อยู่แล้วนะครับว่าอันนี้คือ Faithful ผมขอเรียกว่า Resource Pack แล้วกัน Resource Pack ตัวนี้นะครับ ก็มันจะทำให้แบบผิวอะไรต่างๆ มันละเอียดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงเป็น Texture Pack พื้นฐานของ Minecraft ไว้อยู่นะครับ ก็ทำให้แค่ละเอียดขึ้นเฉยๆ ก็โอเค แล้วก็ Emclient นะครับ ก็ Emclient มันจะให้ Texture Pack มาเลือกลงเยอะมากเลยนะครับ ก็ไปเลือกลงได้เลยนะครับ ก็ผมลงให้ดูเป็นตัวอย่างอันนึงนะครับ ก็คือนี่ครับที่มันเป็นเป้ากลางจอนะครับ แล้วก็จะปรับเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน ผมก็แนะนำให้เป็นแบบเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น Better Card นะครับ ก็ผมก็จะมาสอนลงเลยนะครับ ก็ 2 ตัวนี้นะครับจะลงไม่เหมือนกันนะครับ เป็น Resource Pack เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะลงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาตั้งค่าไฟล์มาไม่เหมือนกัน ตัวนี้นะครับเราจะแตกไฟล์แล้วก็ย้ายไฟล์ไปลงนะครับ ส่วนตัวนี้เราแค่เปลี่ยนชื่อลบคำว่า zip ออกแล้วก็ลงได้เลยนะครับนี่ครับ ก็เปลี่ยนชื่อมันเป็นรูปแบบไฟล์แบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่ไฟล์ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เข้า Minecraft แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ได้แล้วครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเราจะลงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ให้เราแตกไฟล์นะครับ หรือว่าจะกดคลิกเข้าไปในไฟล์ แล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็เอาไปลงที่ไฟล์ Minecraft เลยนะครับ ก็โอเค ผมกดคัดลอกมาแล้ว แล้วก็ไปเข้าไปที่ Android นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า Data ครับ ตัวนี้เลย กดเข้าไป โอเค แล้วก็เลื่อนหา com Mojang นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปเลย ก็กดเข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ไปที่คำว่า Resource Pack ตัวนี้นะครับ โอเค ก็กดเข้าไปแล้วก็กดวางไปเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เท่านี้เราก็ลง Texture Pack เสร็จแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค